สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาแนะนำคอร์สปิดเทอมนะคะ ที่มีชื่อว่า Math Summer นะคะคุณครูจะรับตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง ม สอง ม สาม นะคะ ที่กำลังจะเรียนล่วงหน้าในเทอมต่อไปนะคะม หนึ่ง เรียนอะไรบ้างม หนึ่ง เทอมหนึ่งนะคะ จะมีจำนวนเต็ม การสร้างทางเรขาคณิต เลขยกกำลัง ทศนิยม และเศษส่วน รูปเรขาคณิต สอง มิติและ สาม มิตินะคะ อันนี้คือจะเป็นของม หนึ่ง เทอมหนึ่งนะคะ ส่วนม สอง ค่ะ เรียนอะไรบ้างก็คือจะมีทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริง บทที่สามนะคะ จะเรียนเรื่องปริซึมและทรงกระบอก บทที่สี่นะคะ จะเป็นการแปลงทางเรขาคณิต บทที่ห้า สมบัติเลขยกกำลังค่ะ และบทที่หกนะคะ พหุนาม อันนี้จะเป็นของม สอง เทอมหนึ่งนะคะ ส่วนม สาม ค่ะ ม สาม เรียนอะไรบ้างก็คือเริ่มที่บทที่หนึ่งนะคะ คือจะเป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว บทที่สอง การแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสอง บทที่สาม จะเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียว บทที่สี่ ความคล้าย บทที่ห้า กราฟฟังก์ชันกำลังสอง และบทที่หกค่ะ สถิติสามนะคะ อันนี้ค่ะจะเป็นของม สาม เทอมหนึ่งนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาได้ทางเพจ Facebook นะคะ และใครนะคะที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทักเข้ามาทางแชทได้เลยค่ะ คุณครูจะยินดีตอบทุกคำถามเลยนะคะ